สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับพิณทางอาจารย์ทองใสทับถนนนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับผม เป็นพิณนะครับ ทรงทางพ่อทองใสนะครับ ก็สามารถใส่3สายได้นะครับ แต่ว่าก็ลูกบิดตัวนี้ผมลองใส่สายแล้วนะครับ มันหมุนวนๆนะครับ มันน่าจะเสียนะครับ ลูกบิดตรงนี้นะครับ เสีย ก็เลยสาย1นะครับ สาย1ก็เลยมาใช้ลูกบิดตรงนี้แทนนะครับผม สาย1ใช้ลูกบิดตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็สาย2ก็ใช้ลูกบิดตรงนี้นะครับผม นะครับ ส่วน เพชรนะครับ เพชรที่ติดบนตัวพิณนะครับ ก็หลุดลอกไปตามกาลเวลานะครับ ก็ หาเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ ก็มีส่วนที่หายไปนะครับ เพชรหลุดไปนะครับผม บางตัวที่หลุดไปนะครับ พิณตรงนี้นะครับ จะมีร่องที่อยู่ตรงคอนะครับ เป็นเหมือนตาไม้ครับ เป็นเหมือนตาไม้ก็ เป็นเหมือนตาไม้ เหมือนพิณตัวสีดำของผม ตัวแรกๆที่ผมทำ YouTube นะครับ จะมีร่องแตก แบบนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะเกิดจากตาไม้อะครับ เป็นร่องนิดหนึ่ง แต่พิณก็คอใหญ่อยู่นะครับ คอใหญ่มาก นะครับ คอใหญ่ แล้วก็มีรอยตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เป็นรอยตาไม้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงนะครับผม อันนี้ผมตั้งสายเป็น A minor นะครับ อันนี้เสียงที่ผมเสียบ โดยไม่ใช้เอฟเฟกต์นะครับ เสียบเข้า Audio Interface นะครับ Audio Interface นะครับ เป็นยี่ห้อ SSL2 นะครับผม ก็เปิดแค่ไลน์นะครับ ยังไม่ได้เพิ่มเป็น High Z นะครับ หรือว่าเป็น Legacy 4K นะครับ เดี๋ยวลองฟังแค่เสียงเปล่าๆดูนะครับ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรนะครับ เนื้อเสียงพิณจะมีความ ทุ้มนะครับ ทุ้ม แน่นๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมลองกดเป็น High Z เข้าไปนะครับ ให้เสียงแหลมขึ้น แล้วก็ Legacy 4K ด้วยนะครับ แต่ถ้าตามจริงแล้ว ถ้าเราต่อแล้วมัน เครื่องเสียงเราอาจจะ ปรับย่านเบสลงนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผม ถ้าสมมุติว่าผมเล่นเป็นลายลำเพลินนะครับเล่นใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์บอสนะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมช่วงเสียงสูงนะครับ อาจต้องใช้แรงกดมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมช่วงตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตั้งสายเป็นคีย์ D minor ดูนะครับผม นะครับสาย1เสียง D นะครับสาย2เสียง A นะครับ เป็นหางซึ้งบั้งไฟนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับพิณตัวนี้นะครับผมก็อยากส่งต่อนะครับผมให้กับผู้ที่สนใจนะครับ คือผมไม่ค่อยได้เล่นพิณตัวนี้นะครับพิณตัวนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีให้ผมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็อยากส่งต่อให้คนที่ อยากได้นะครับอยากได้เอาไว้สะสมหรือว่าเอาไว้ฝึกซ้อมก็ได้นะครับผม ตำหนิที่ผมบอกไปนะครับเป็น อาจจะเป็นข้อควรระวังในพิณตัวนี้เนี่ยมันมีรอยร้าวนิดหนึ่งนะครับน่าจะเกิดจากตาไม้ไม่น่าจะเกิดจากการที่ทำตกนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ ไม้ก็แข็งแรงดีอยู่นะครับผมแต่ก็ ธรรมดานะครับพิณทุกตัวก็ต้องวางระวังอยู่แล้วนะครับผมอันนี้มีรอยร้าวนิดนึงนะครับแต่ก็แข็งแรงอยู่นะครับสำหรับ ท่านไหนที่สนใจพิณตัวนี้นะครับผมขายต่อที่ราคา 3,000 บาทนะครับผมก็รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับผมก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0921742399 นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ